ฮัลโหล มันล็อกหมายถึง กับกับ กระเป๋าล็อก
ของรัตนโกสินทร์เท่านั้นตำแหน่งสูงสุดในสมัยอยุธยาก็คือออกยาหรือพระยาเท่านั้นนะคะแล้วก็ยามาดานางามาสะนั้นเป็นออกยาเสนาพิมุขในขณะที่ตำแหน่งอื่นๆของหัวหน้าหมู่บ้านอื่นๆนั้นเป็นออกพระเสนาพิมุขเท่านั้นเองนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพของเรือยามาดานางา
นำชมพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะคะ คราวนี้ ในตั้งแต่ต้นคือเนื่องจากว่าผู้ฟังเนี่ยค่ะทยอยกันเข้ามาดิฉันขอสรุปประเด็นนิดนึงแล้วกันนะคะตั้งแต่วิทยากรท่านแรกคือผู้ช่วยศาสตราจารย์พระพึงเนี่ยท่านได้พูด ให้เห็นภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะคนคนญี่ปุ่นที่เข้ามาในหมู่บ้านที่อยุธยาเนี่ยมีบทบาทอะไรบ้างนะคะมีบทบาทยังไงแล้วก็ มีทั้งมีทหารอาสานะคะท่านได้พูดเล่าให้ฟังว่าชาวญี่ปุ่นที่เข้าเรียกเข้ามาในสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ชุมชนญี่ปุ่นสลายไปเมื่อไหร่นะคะแล้วหมู่บ้านญี่ปุ่นปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็โยงเข้าสู่คุณยูไมดะซึ่งท่านได้พูดถึงประวัติศาสตร์การขุดค้นหมู่บ้านญี่ปุ่นซึ่งย้อนกลับไปเพียงแค่ เจ็ดแปดสิบ ปีเท่านั้นเองนะคะซึ่งท่านก็ทิ้งประเด็นหลายข้อสงสัยหลายอันว่าเอ๊ะทำไมนะคะการขุดค้นหรือการปรับปรุงเนี่ยจะปรับปรุงแต่บนดินใต้ดินไม่มองคือไม่มองไม่มองไม่ค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีต่อไปนะคะซึ่งวงเล็บในใจอาจคิดว่าอยากจะให้ทำอย่างนั้นต่ออยากให้มีการศึกษาทางหลักฐานโบราณคดีนะคะส่วนพอเชื่อมโยงมาถึงคุณสุบงกฎคุณสุบงกฎก็จะพูดถึงว่า เนี่ยค่ะกองเรือจะเน้นเรื่องกองเรือริวกิวนะคะแล้วก็ประเด็นที่ท่านพูดเนี่ยก็โยงถึงสิ่งที่ดิฉันได้ไปทำวิจัยโดยบังเอิญจริงๆนะคะจริงๆแล้วทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เท่ากับสาวิทยากรทั้งสามท่านเพียงแต่ว่าด้วยเหตุบังเอิญนะคะไม่ทราบว่าทำไมในช่วงสิบปีที่แล้วเนี่ยผู้ดำเนินรายการคือดิฉันเองเนี่ยนะคะจริงๆก็คือได้ทำวิจัยเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นแล้วก็ได้มีโอกาสไปโอกินาวาครั้งแรกเมื่อสิบปีที่แล้วและในช่วงสิบปีนี้ก็ติดตามข้อมูลมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเอกสารภาพต่างๆประกอบให้กับผู้ฟังได้เห็นภาพว่า ริวกิวที่ที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนะคะที่มีความสัมพันธ์กับอยุธยามา เป็นหกร้อยปีนะคะหกร้อยปีนั้นเนี่ยที่เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นริวกิวเนี่ยยังไม่ได้เป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะริวกิวนั้นเป็นอาณาจักรจีนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแผนที่แล้วกันนะคะ เชิญค่ะ คือการที่ไปคืออยู่ญี่ปุ่นมาหลายปีก็จริงนะคะแต่พอแล้วไปริวกิวครั้งแรกเนี่ยแค่สองอาทิตย์เท่านั้นดังนั้นได้ไปทำสำรวจในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมเพราะได้ยินว่าที่นี่เนี่ยต่างกับญี่ปุ่นแล้วก็ต่างจริงๆด้วยต่างในทุกๆเรื่องนะคะซึ่งเราไม่รู้จักริวกิวเลยตอนนั้นนะคะแล้วเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างริวกิวกับอยุธยาเนี่ยมีมากแค่ไหนปรากฏว่า ไปถึงนั่นเนี่ยแล้วถึงพบว่า เหล้าขาวนะคะมีหลายๆอย่างจากเมืองไทยที่เป็นเป็นกลายเป็นวัฒนธรรมของริวกิวในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ ค่ะที่อาจารย์ชี้อยู่เนี่ยนะคะคือเกาะริวกิวนะคะเกาะริวกิวเนี่ยในอดีตเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนหน้านี้เป็นหมู่เกาะ ปัจจุบันชื่อเกาะจังหวัดโอกินาวานะคะเดิมนี่คือราชอาณาจักรริวกิวมีกษัตริย์ปกครองรวมทั้งหมดในสามสิบเจ็ดองค์นะคะต่อมาในปีคศหนึ่งหกศูนย์เก้าเนี่ยก็ได้ถูกญี่ปุ่นยึดครองซึ่งคนที่ยึดครองก็คือสัตสึมะที่อาจารย์ก็ได้พูดถึงนะคะเป็นนักรบซึ่งสัตสึมะเนี่ยแต่ก่อนนี้เป็นชื่ออะไรนะคะอยู่ที่ใต้สุดก็คือคิวชิวนั่นเองนะคะก็มารุกเป็นเป็นนักรบที่แข็งแรงมากคาโกชิมะคือคาโกชิมะในปัจจุบันนะคะขอโทษฮิเดโยชิคือท่านตรงกลางเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ท่านเองเอ่อขอโทษ นี่ทาคุกะอิเยสึคนนี้ท่านเองเนี่ยเป็น เริ่มที่จะรวมนะคะรวมเมืองแคว้นต่างๆให้เป็นปึกแผ่นและอยู่ที่เอโดะนะคะ ให้ให้กับโชกุนที่เอโดะ เชื่อไหมคะว่าเครื่องราชบรรณาการชั้นเยี่ยมนั้นก็คือเหล้าขาวแล้วเหล้าขาวเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูทีเดียวแล้วกันนะคะแล้วเหล้าขาวนี่นะคะก็เป็นเหล้าขาวที่มาตั้งแต่สมัยที่เดินทางมาค้าขายกองเรือริวกิวที่คุณสุวงกตได้เน้นนะคะหน้าตาของกองเรือริวกิวหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะกองเรือทั้งหมดนะคะแล้วก็คุณริวกิวเนี่ยนะคะก็จะบอกว่านี่เป็นบรรพบุรุษของเขานะคะซึ่งบรรพบุรุษของเขาก็จะสอนลูกสอนหลานเลยนะคะว่าเราเป็นอาณาจักรริวกิวมาก่อนที่ญี่ปุ่นจะมายึดแล้วก็เป็นจีนนะเป็นวัฒนธรรมจีนแคว้นเล็กเป็นอาณาจักรเล็กๆอยู่ที่ทะเลทางตอนใต้แล้วก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นเขาก็จะบอกความภาคภูมิใจที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะ เนี่ยค่ะนาหาอยู่ตรงนี้นะคะและนี่คือริวกิวข้างใต้นี่คือเป็นสยามแล้วล่ะค่ะแล้วก็แล่นเรือมาจากตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยจุดที่ได้ใช้ไปทำวิจัยคือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้คือหมู่บ้านโยเมตันซึ่งมันเป็นริมท่าตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยแหละเวลากองเรือที่เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาค้าขายที่นี่บรรพบุรุษของเขาได้ค้าขายกับสยามเพราะฉะนั้นคนก็ไม่เหมือนกับญี่ปุ่นที่อยู่เกาะฮอนชูหรือที่อื่นๆนะคะไม่เหมือนเลยจริงๆแล้วก็อย่างหนึ่งว่าการค้ากับจีนแล้วก็มาที่สยามมีหลายๆประเทศนะคะอย่างเช่นที่สยามชวาปาเนนบางมาลากาสุมาตราอันนันปัตตานีนะคะก็ได้สร้างเครือข่ายทางการค้าของเราที่ครอบคลุม ถึงญี่ปุ่นจีนเกาหลีตอนนั้นริวกิวไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็จะเขียนในหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่พูดถึงอาวาโมริอาวาโมรินะคะนอกจากนอกจากจะแรกๆก่อนที่ริวกิวเนี่ยยังผลิตเหล้าขาวไม่ได้เนี่ยเขาเอามาจากอยุธยาเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนที่นี่นอกจากเอาเหล้ามาแล้วเอาเหล้าที่เหล้าขาวเราของเรามาเนี่ยนะคะก็ยังเอาเทคนิคการกลั่นเหล้าอันนี้ค่ะเทคนิคการกลั่นเหล้าในสมัยนั้นแล้วก็ริวกิวก็กลั่นเหล้าได้เองในคศสิบห้าคริสตศตวรรษที่สิบห้านะคะแล้วหลังจากนั้นถึงปัจจุบันนี้เนี่ยข้าวไทยเนี่ยซึ่งเป็นข้าวที่ไม่เหมือนกับข้าวญี่ปุ่นนะคะข้าวข้าวญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นไม่กินข้าวไทยอันนี้แล้วกันนะคะแต่คนริวกิวเนี่ยสั่งข้าวข้าวไทยปีหนึ่งเป็นสิบล้านตันเพื่อจะทำเหล้าขาวนะคะแล้วเหล้าขาวริวกิวเนี่ยเนื่องจากว่าในตอนที่ ถูกญี่ปุ่นซัตสึมะตีแล้วก็ยึดได้นะคะแล้วก็ญี่ปุ่นเข้าคือเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เข้าไปทำอะไรนะคะก็ให้เขาดำเนินชีวิตของเขาเองเพียงแต่ ก็เป็นแต่งแบบจีนเลยนะคะวัฒนธรรมต่างๆอาหารการกินนะคะการแต่งกาย และขณะเดียวกันนอกจากจะส่งให้เอโดะแล้วเนี่ยก็ยังต้องส่งให้กับจีนอีกด้วยนะคะ เราจะพบว่าถึงแม้ญี่ปุ่นจะยึดริวกิวไปแต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้ทำอะไรกับริวกิวจนกระทั่งคริสตศตวรรษที่สิบแปดนะคะหนึ่งแปดหกแปดประมาณนั้นเนี่ยนะคะ ญี่ปุ่นเริ่มที่จะมารวมประเทศเป็นหนึ่งนะคะก็เลยพยึดเป็นปึกแผ่นทำให้เป็นปึกแผ่นทั้งนั้นแคว้นต่างๆหรือที่ต่างๆที่อยู่ไกลๆเนี่ยตอนนั้นเป็นยุคของล่ายุคล่าอาณานิคมก็จะริวกิวก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโอกินาวาแล้วก็เป็นหนึ่งในจังหวัดของญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นก็ยังทิ้งร้างไม่ได้สนใจแต่ก็ส่งคนไปไปไปดูแลนะคะไปไปดูแลเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะวัฒนธรรมริวกิวก็ยังคงสืบทอดต่อต่อเนื่องมาว่าเราจะบอกได้ว่าริวกิวเนี่ยก็ยังถ้าเห็นพระราชวังอย่างที่ในรูปนี้นะคะ นี่คือพระราชวัง ชุริที่ ที่กษัตริย์ริวกิวอยู่นะคะแล้วจริงๆแล้วนี่คือการรีโนเวทใหม่การสร้างมาใหม่หลังสงครามโลกเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยริวกิวอันนี้คือพระราชวังหลักแล้วจริงๆแล้วก็ยังมีพระราชวังเล็กๆที่อยู่ตามเมืองต่างๆในในจังหวัดในในเกาะหมู่เกาะโอกินาวาเนี่ยนะคะเมื่อปีปีสองพันนะคะ เอ่อเขาเขาสร้างจากประวัติศาสตร์สร้างจากเอกสารซึ่งในเอกสารนี้ก็มีรูปรูปเลยนะคะเขาก็สร้างมาว่าแต่ก่อนพระราชวังหน้าตาเป็นเช่นนี้แหละนะคะแล้วก็จะเห็นว่า เป็นกลุ่มนอกเป็นเขาแค่ทำเครื่องปั้นดินเผานอกจากแน่นอนว่าเอาเหล้ามาจากอยุธยาแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเครื่องปั้นดินเผาก็ต้องเอามาด้วยนะคะเพราะว่ามาเก็บใส่ไหเหล้าแล้วที่น่าแปลกใจก็เพราะว่าไหเหล้าสยามเนี่ยไปกระจายอยู่ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านตามก็ที่นั่นจะมีไหสยามอยู่อยู่ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่นั่นนะคะเขาบอกเป็นไหสมัยที่มาจากอยุธยานอกจากนี้ก็ยังมีกระจัดกระจายตามพิพิธภัณฑ์ในเมืองนะหะเราก็จะได้เข้าใจความสัมพันธ์ของริวกิวกับอยุธยาได้แล้วถึงเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมีความรู้สึกที่ว่าเราเป็นพี่น้องกันนะคะแล้ว อันนี้คือพระราชวังซากิมินะคะแล้วหน้าตาของคนริวกิวเนี่ยค่ะจะบอกว่าสามสิบหกตระกูลฮกเกี้ยนนะคะริวกิวเนี่ยจะมีหน้าอยู่สองแบบนะคะหน้าแบบหนึ่งก็เป็นอย่างคนนี้ค่ะนะคะซึ่งเขาเองเขายังไม่รู้ว่าบรรพบุรุษของเขาคือเนื่องจากมาหลากหลายหลากหลายที่แล้วบางคนก็หัวหน้าพิพิธภัณฑ์ชาติพันธุ์ที่เมืองโยมิตันคนนี้กับคนนี้เป็นช่างปั้นรุ่นใหม่นะคะเป็นรุ่นใหม่มันอายุมากแล้วแต่เป็นคนรุ่นใหม่เพราะรุ่นเก่ารุ่นแรกนี่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งช่างปั้นรุ่นแรกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรื้อฟื้นเครื่องปั้นดินเผา เขาบอกว่าเครื่องอันนี้คือแหล่งเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงนะคะมีการขุดค้นพบนะคะซากของดินเผาซึ่งเขาก็พยายามย้อนอดีตแม้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะช่างปั้นคนนี้กับคนนี้มาที่เกาะเกร็ดนะคะมาดูว่ามีอะไรสัมพันธ์กันไหมเพราะว่าการเผาคล้ายๆกันนะคะการเผาคล้ายๆกันแต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้และตลอดเวลาปัจจุบันนะคะและรูปนี้ก็คือรูปผลงานชิ้นดีเด่นเป็นงานเขาเรียกอะไรนะคะเป็นมรดกของจังหวัดเลยนะคะของของศิลปินแห่งชาติที่ริวกิวท่านผู้นี้ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะท่านเองเนี่ยทำแค่แค่กระจานแค่แค่ชามสังคโลกนะคะที่ของสุโขทัยก็จะมีลายปลาใช่ไหมคะของเขาพอดีภาพมันเข้มไปนิดนึงนะคะก็มีลายปลาเหมือนกันแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้คืองานของริวกิวนะคะซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ายี่ห้อมีห้าสิบกว่าโรงนะคะแล้วตอนนี้ก็ส่งออกไปทั่วโลก ในนะคะเป็นของดีของเด่นที่ต้องถวายให้กับโชกุนในสมัยเอโดะ แต่ว่าในระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี้เนี่ย ริวกิวเองหลังจากที่ การแลกเปลี่ยนนะคะไม่ใช่เหล้าขาวอย่างเดียวแล้วนะคะอันนี้มาถึงกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้ไทยนะคะแล้วก็ผักไทยต่างๆเนี่ยผักที่ปลูกได้ในเมืองไทยเนี่ยผักเมืองร้อนนะคะก็เอาไปพัฒนาปลูกที่ริวกิวโดยเฉพาะกล้วยไม้เนี่ยในเวลาเขาใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีดิฉันไปสัมภาษณ์ หัวหน้าเกษตรของริวกิวนะคะของของจังหวัดริวกิวเป็นเป็นข้าราชการที่นั่นเขาบอกว่าเขาใช้เวลา ยี่สิบ กว่าปีกว่าจะพัฒนาพันธุ์กล้วยไม้ที่ปลูกที่นั่นได้คิดดูสิคะว่าสิ่งบางสิ่งที่เรามองข้ามเนี้ยแต่ เขากลับเห็นคุณค่านี่คือหน้าตาของคนริวกิวนะคะคือดูแล้วไม่ต่างกับอาซิมอาม่าแถวบ้านเราเลยใช่ไหมคะก็หน้าคนจีนเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็พยายามถามดิฉันว่าคุณเป็นฮกเกี้ยนหรือเปล่า แต่พอดีก็น่าเสียดายที่จะไม่สามารถจะหาสาหร่ายถึงตรงนั้นได้ว่าเราจะไปอยู่ตรงกองเรือริวกิวหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะแต่เป็นความรู้สึกที่ดีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าริวกิวไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะแม้กระทั่งเครื่องดนตรีการร่ายรำอาหารการกินขาหมูขาหมูก็มีที่นั่นมันจะไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจว่าเอาละค่ะเรื่องสงครามเราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะคะ เรื่องประวัติศาสตร์สงครามเรายกเอาไว้ตรงนี้เอาเป็นว่าความสัมพันธ์หรือการแลกเปลี่ยนระหว่างริวกิวกับอยุธยาเนี่ยมีตั้งแต่ตั้งมาหกร้อยกว่าปีมาแล้วนะคะซึ่งคุณคุณสุวงกตก็ได้พูดถึงริวกิวพอดีดิฉันได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆที่มานำเสนอเพื่อให้ภาพจิ๊กซอว์เนี่ยมันเต็มนะคะก็ก็คงจะขอเปิดเวลาเป็นช่วงของการถามหรือไม่ทราบว่าท่านวิทยากรมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็
ขอบ
ที่ที่ที่เหลืออยู่แต่ว่า อยากจะนำเรียนนะคะว่า ในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะคะหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหลักฐานอันสำคัญนะคะกับการที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าถึงนะคะประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้อย่างชัดเจนภายใต้หลักฐานนะคะของ เอกสารที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวต่างๆของพัฒนาการของทางด้านญี่ปุ่นนะคะแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ เกี่ยวข้องซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยดิฉันมองว่าเป็นเป็นความสำคัญยิ่งทีเดียวนะคะว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องราวของหมู่บ้านญี่ปุ่นเราก็จะเข้าใจในเรื่องราวของประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ย ได้อย่างสำคัญทีเดียวแล้วความสัมพันธ์ในตรงจุดนี้เนี่ยเรามีระดับของความสลับซับซ้อนที่มากมายเลยทีเดียวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่น นะคะที่เข้ามาอย่างประเทศไทยแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นกลุ่มสำคัญที่เข้าไปอย่างพระนครศรีอยุธยาเนี่ยคือกลุ่มที่ทำให้เศรษฐกิจหลักที่เกิดจากการท่องเที่ยวแล้วก็ภายใต้ความ ผูกพันนะคะของ อดีตบรรพบุรุษนะคะที่มีกับบ้านเมืองของเราเนี่ยก็ทำให้คนเหล่านี้นะคะ หมุนเวียนกันเข้ามาหลายๆท่านนะคะก็มาครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ
ดิฉันก็ ขอสนับสนุนคุณสุบงกตนะคะเพราะว่าในจำกัดเวลาเนี่ยมันยืดยาวไปก็เลยทำให้การแสดงเนี่ยอาจจะดูว่าแห้งแล้งไปนิดนึงหรือว่า เคร่งเครียดอะไรทำนองเหล่านี้นะคะก็อาจจะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับการจัดแสดงในหมู่บ้านญี่ปุ่นให้ให้เป็นที่ ดึงดูดประทับใจนะคะทั้ง คนคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นคือคือดิฉันจะจะเน้นเรื่องนักเรียนที่เข้าไปดูเนี่ยจะได้เห็นความสัมพันธ์ ไทยญี่ปุ่นนะคะอันนี้แล้วก็อันที่สองหมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้น ฝรั่งเนี่ยก็ชอบอยู่บ้านตึกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ ให้เป็นข้อสังเกตเท่านั้นแต่ไม่ได้ยืนยันแต่ว่ามีหลักฐานว่าคอนฟินฟอ
ซึ่งทาง ก็ยังอนุญาตให้ฮอลันดาเนี่ยนะคะเข้าไปผูกขาดการค้าเนี่ยท่านเชื่อไหมคะว่าความต้องการสินค้าของของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ที่ที่ผ่านในฮอลันดาเนี่ยฮอลันดาเนี่ยนะคะเธอเธอศาสนาไม่ยุ่งนะคะมุ่งแต่ทุกวันนี้นะคะจะจะถูกอุ้มไปตั้งแต่ครั้งนั้นหรือเปล่านะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เนี่ยค่ะเพราะว่าความต้องการหนังกวางเนี่ยค่ะของญี่ปุ่นเนี่ยจากบ้านเราเนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่าแสนสองหมื่นผืนนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองของเราเนี่ยมากมายเลยทีเดียวอันนี้นะคะว่าการเสด็จไปที่สุโขทัยเนี่ยแล้วก็มีการโดเนทนะคะเงินในการ บูรณะอุทยานประวัติศาสตร์พระน สุโขทัยเนี่ยนะคะนับเป็นร้อยล้านเยนหรืออะไรก็ตามเหล่านี้นะคะในส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับการตีความหรืออะไรต่างๆที่ที่คลาดเคลื่อนไปแต่พร้อมในการที่จะรับเสด็จพระองค์ท่านในอนาคตค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านี้ขอเรียนเชิญ
เพลง ร้องตามที่ซ้อมนะคะร้องตามที่ซ้อม ถ้าญี่ปุ่นเป็น เพลงชาติสยามนะครับ ขอเสียงแรกของการ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาครองพัง ประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าไทยดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไทยบางสมัยศัตรู จูโจมตี ไทยชิพีรวมรวมลุกไล่ ลุยเลือดไม้มุ่งพดุงพระไทย สยามสมัยโบราณรอดตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำที่ไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงมี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินพระไทย สยามนาสยามไทยไทยชิโย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมาคีไทยนี้รักสงบ แต่ทุกรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี ถลิงประเทศชาติไทยทวีวิชัยชิโย
สามสี่ หนึ่ง
悲しみを月の影に。
目を閉じて何も見えず、悲しくて目を開ければ荒野に向かう道より他に見えるものはなし。